วันนี้เราจะพาทุกคนมา unbox กล่องจุ่มคุณแม่ท้องป่องกัน ตอนแรกที่เล็งไว้มันเป็นกับปะตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้อะไรกัน ถ้าเป็นตัวปกตินะคะ ก็จะได้น้องแค่ตัวเดียวเพศใดเพศหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบ secret เนี่ยจะได้ 2 ตัว เรามาลุ้นกันนะคะ เพราะว่านี่คือเราซื้อของเอาไว้นานมากแล้วก็ไม่มีโอกาสเล่นนะคะ มันไม่มีเวลาเลย พูดเลยว่ามันจับได้มันรู้สึกเลยว่าตัวอะไรนะคะ เป็นน้องเม่นนั่นเอง แล้วเราก็จะมาลุ้นอีกทีนะคะ ว่าเราจะได้น้องแฝดไหมนะคะ มาลุ้นกัน พูดเลยว่าลูกรักพระเจ้าอย่างเรานะคะ มันได้น้องแฝดอยู่แล้วนะคะ เป็นตัว secret คือตัวแม่ว่าน่ารักแล้วนะคะ คือตัวน้องอะคือน่ารักกว่าอีก
ออกมา
ส่วนน้องคนนี้ก็จะมีจุดจูนะคะ และอีกตัวนึงก็จะเป็นหนมนมอุ้ยตัวมูตัวมีน่ารักสุดๆเอามาจับยืนนะน้องน่ารักมาก และในกล่องยังมีใบเอ็กซเรย์เธอก็ทำจึ้งเกินแม่ แล้วเราก็จะมาลองยัดน้องเข้าไปอีกทีนะคะ เกิดมารูไหนกลับไปรูนั้นเลยตอนแรกเราคิดว่าน้องจะเข้าไม่ได้นะคะ
เขาบอกตัวใหญ่มาก
แต่ว่าน้องเข้าได้นะ แต่ว่าพยายามต้องแบบ
ลูกสาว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 
หลบเหลี่ยมนิดนึงสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะคะ
นี้
เราปักตะกร้าไว้ให้นะ ลองกดดูนี่มันมีหลายแบบมากน่ารักมาก